เอาแล้วครับ เอาแล้ว
สวัสดีครับ พบกับผมไฉไลสายลุยแล้วครับผม วันนี้ก็จะพามาดักเบ็ดกบอีกแล้วครับพี่น้อง เอามา 10 คันคือเก่าครับ หาขุดเหยื่อได้ประมาณ ไม่รู้จะถึง 10 ตัวไหมครับ จะมาใส่ ตัวหนึ่งก็น่าจะใส่ได้สองคัน ตัดครึ่งเอาครับผม มีลองใส่นี่แหละพี่น้อง เคยมาดักแงบไว้ครับ มันไม่เข้าแงบครับผม แต่ว่าเห็นรอยเล่นเนียนๆ เลย คิดว่าไหนพอมีตัวอยู่นะ เลยใส่มาตรงนี้สักหลังครับผม กดดันให้เนียนๆ เลยแหละ แล้วรู้จะมีตัวขึ้นมากินไหมครับ คันแรกของเรา เดี๋ยวให้ตะขอโผล่มาจักหน่อยครับผม เกือบจะยาวโพดไปแล้วนี่พี่น้อง ไปสูงๆ สักหน่อยครับผม ประมาณ 2 ข้อนิ้ว ผมใส่ประมาณ 2 ข้อนิ้วนะครับ แต่ขอเบ็ดลอยจากพื้นดินประมาณ 2 ข้อนิ้ว โอเคผม เรียบร้อยหนึ่งคัน ไป แล้วใส่ต่อนะครับผม อาจจะไปใส่มุมนู้นอีกจะคันครับผม ลองใส่ไปสักสองคันครับ สระลุงนี่ ไม่รู้จะมีกบไหมพี่น้อง ไม่รู้จะมีตัวกบไหมนะครับ ไปหาครับผม ไม่เห็นกระโดดน้ำเลย ถ้าเห็นตัวกระโดดน้ำนะมั่นใจเลยครับ แต่ว่านี่มาไม่เห็นตัวกระโดดน้ำเลย ทาราแบบงามเลย ขึ้นจังหน่อยตะขอ โอเคผมเรียบร้อยหนึ่งหลังครับ ไปเราขออนุญาตใส่ด้วยครับพี่น้องมืดแล้วครับผม ใส่ดูประมาณนี้เลยครับ แล้วอยู่8 คันแล้วไปขอหาหมายหาอนุญาตให้ ไปหาไม้ใส่ครบก่อนครับผม ใส่ไปตามฝั่งฟ้าเลยจาก ลูกละคันสองคัน สวัสดียามค่ำคืนครับพี่น้อง เอามาดูเบ็ดกบสักรอบครับผม ฝั่งนู้น เห็นน้ำจมๆสงสัยตื่นผมแหละเมื่อกี้ไม่กินเบ็ดแล้วมั้ง มาใส่ซ้ำไว้หมายไกลบ้านสองคันครับ เผื่อคันที่มันกินเหยื่อหมดเมื่อคืนมันจะขึ้นมากินนี่เนาะ คันนี้ยังไม่มีอะไรขึ้นมากินเลยครับเหยื่อยังอยู่ ฝั่งนู้นครับคันหนึ่ง ไม่เห็นดินอีกเลยวันนี้ แต่ว่ามีตัวมุดน้ำอยู่ครับเมื่อกี้ตรงแสงไฟผมเลยตรงเบ็ด ไปดูเหยื่อครับเหยื่ออยู่ไหม โอ้ รอยกินอยู่พี่น้องรุดครับนี่แหลกเลย <coughs> รอยขึ้นมากินเหยื่ออยู่ <coughs> โอ้ยแมงเขาคอ รุดครับ เอาเราใส่เหยื่อไปไหม เดี๋ยวขึ้นมากินอีกมันไม่เข็ดดอก ผมรู้เชิงมันแล้ว ถึงหมายหนึ่งแล้วครับผม มีกบไหมพี่น้องเอ้ยท่านนี่ เหยื่อยังอยู่คือเก่าเลยครับยังมีอะไรขึ้นมากินเลย แต่เดี๋ยวยังดิ้นแต่เดียวแต่เดียวอยู่เลย มีกบไหมเนาะ ทำผมเดิน ดูรอบฝั่งสระก็ไม่เห็นมีกบโดดน้ำเลย ถ้าเห็นมันโดดนี่ใส่ไว้บนมันโดดครับไม่ค่อยพลาดดอกพี่น้อง เหมือนผมใส่มาคลิปที่แล้วเห็นโดดน้ำ ใส่ไว้ เห็นตัวแน่นอนครับผม แต่ว่าจะได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง เพราะมันติดแล้วมันชอบหลุดครับ ดิ้นแรงเนาะ หลังนี้ครับ หลังที่รีวิวถ่ายให้ชม เหยื่อยังอยู่คือเก่าอยู่เลยนะ นี่ มันมีกบนี่แถวนี้ วันนี้ใส่ซ้ำไว้ไม้เดียวแค่ ไอ้ซ้ำไว้ไม้เก่าสองคันครับ ที่มันหลุดเมื่อคืน นั่นก็มีแต่ไม้ใหม่เลยวันนี้ มาใส่หา ใส่สุ่มหาครับ นี่ โดดอยู่นี่ จะล้อมเมื่อกี้นี่ แต่เป็นกบน้อยครับ แต่ว่าลูกนี้ผมใส่ไปคันหนึ่งตรงนู้นแหละ คันที่ถ่ายชมเมื่อกี้ โอ้ คันนี้เหยื่อหายพี่น้อง เหยื่อหายครับ โอ้ มีรอยอยู่ มีรอยอยู่ จะใส่เหยื่อไปไหม แสดงว่ามีตัวอยู่ครับ เอาใส่เหยื่อไปไหม เดี๋ยวมาคืนมาอีก ครับพี่น้อง ไปลุ้นกันอีกหลังครับผม อีกไม้หนึ่งแล้ว กบกระโดดหลายตัวอยู่ด้วยนี่ แต่ว่าทำไมไม่เห็นขึ้นมากินเบ็ดเราพี่น้อง เบ็ดเราใส่แบบตรงนี้ ใส่มันไม่เห็นเบ็ดเลยพี่น้อง ไม่เห็นเหยื่อครับ มดจะกินหมดก่อนแล้ว เดี๋ยว ย้ายเลย กระโดดมากระโดดเมื่อกี้นี่แหละ ลากพันหิวเก่าแล้วครับ แน่ก็วิ่งตามตลอดมาทางทุ่งนี่ นี่แหละ มันโดดตรงนี้แหละพี่น้องเมื่อกี้นี่ ผมเดินลงมา นั่นแหละ กวดหน้าเดินนี่แหละ ขึ้นมาตรงนี้แหละครับเมื่อกี้นี่ วางเบ็ดก่อน เว้ย น้ำ ต้นน้ำไม่รับ โอ้ ลากเจ้าแท้ เอาละพี่น้อง พอเป็นเตียน พอเป็นพิธีแล้วนะครับ เอาละ ใช้ได้ละ เสียบไปเลย สูงโพด ถอนหญ้าออกจักหน่อย ดินมันแข็งครับพี่น้อง ฝั่งสระจริงแต่มันแข็งครับ มันจึกมา ลอยจักหน่อย มันลีลาเด้อพี่น้อง ให้วิธีให้ชมครับผม เอาละ หอยตรงตีงประมาณนี้แหละ มา เดี๋ยวไปดูอีกสองจุดครับ เหลืออยู่สองคัน เดี๋ยวอันนี้ขากลับมาได้แวะดู มีขึ้นมากินไหม มันกระโดดไปจากตรงนี้เลยเมื่อกี้นี่ครับพี่น้อง มาดูจุดสุดท้ายเลยครับ จุดหนึ่งผมดูแล้วแหละ ไม่มีอะไรแล้วครับ สุดท้ายก็ยังไม่มีอะไรมาเลยครับ ไป เดี๋ยวเราจะลองดูกลับไป แวะดูกลับไป ถ้าไม่มีอะไรก็พบกันรอบเช้าเลยครับผม วันนี้มาดูเบ็ด เห็นกบกระโดดอยู่ โอ้ เกือบทุกหมายเหมือนกันครับ มีอยู่สองจุดที่ไม่เห็นกบครับ แต่ว่ากบยังไม่เอาเบ็ดเลยพี่น้อง ยังไม่กินเบ็ดเลยครับ เดี๋ยวยังไงก็ลองเดินดูกลับไปแล้วก็ค่อยพบกันรอบเช้าเด้อพี่น้อง ถ้าไม่มีแต้ม โดนแล้วครับพี่น้อง ไอ้หลังแรกที่เรามาดูรอบแรก ถือว่ารอยหลุดครับ มารอบนี้เรียบร้อยครับผม นี่เป็นได ได้ละสู นี่แหละตัวเขาครับ รอบนี้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ กบตัวผู้ครับ ตัวเมียเราได้ไปวานเห็นตัวใหญ่นะ เมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับ มันฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมีอยู่คันหนึ่ง ฝั่งนู้นไม่มีอะไรนะครับ คันเบ็ดยังอยู่เฉยๆอยู่เลย เอ้า เดี๋ยวปลดแต้มนี่ครับผม ดูกลับมา มาได้อยู่หมายใกล้บ้านนี่ครับ เข้าบ้านเราดักไว้สองหลัง เหลือก็มาซ้ำหมายครับผม เลยได้มา หนึ่งแต้มครับผม เราขออนุญาตปลด เราใส่เหยื่อใหม่ๆ ครับผม เราค่อยมาลุ้นกันรอบเช้าอีกรอบหนึ่งครับผม คืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ มันหมาน มันหมาน สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง พามากู้เบ็ดกบครับผม คันแรกของเรา มันเหยื่อเหลืออยู่น้อยหนึ่งพี่น้อง โอ้ รอยตีนยังใหญ่ครับ เอ๊ะ ดูรอยนั่งครับ ตุกปุกเลย นั่งกินเหยื่อ ขึ้นมากินเหยื่อไปเฉยเลยครับ นั่งเบาครับ รอยตีนสองข้าง อันนี้รอยไหนนะครับ รอยตูด ไป เดี๋ยวมาดูหมายต่อไปครับ หมายนี้ดักไว้หลังเดียวนี่แหละ เป็นปลาดุกน้อยๆ ดักไว้ข้าง หลังแรกเหยื่อหายครับผม เหยื่อเหลือน้อยหนึ่ง ไปลุ้นหมายต่อไปดีกว่า คันต่อไป ครับพี่น้อง ลุ้นหลังต่อไปครับผม คันที่กระโดดน้ำคืนนี่ เอ้า ทำไมคันตั้งอยู่เฉยๆ ล่ะ ไม่เอาเลยครับ ไม่ขึ้นมากินเลย มีแต่มด พอได้ตัวไหมเช้านี้พี่น้องเอ้ย ไป ไปลุ้นกันต่อครับผม หมายต่อไปครับ คันต่อไป ไม่เงียบๆ พี่น้อง วันนี้ไม่มีกบขึ้นมากินเหยื่อเลย โอ้ มีรอยกินอยู่ครับ แต่เดือนอยู่นิดหนึ่ง นี่ที่ตะขอ แต่ว่าไม่เห็นตัวครับ หมายนี้ดักไว้สองคันนะครับ อยู่มุมนู้นอีกคันหนึ่ง ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม อีกหนึ่งคันครับ โอ้ ทำไมเงียบไปแล้ว มันมีกบในหมายนี่ มีรอยมากินเหยื่ออยู่พี่น้อง กัดเหยื่อสั่นเลยอยู่แต่ติดตะขอ ไม่ยอมติด ไป ไม่เป็นไรครับ ไปลุ้นหมายต่อไปก็ได้ มาถึงอีกหมายแล้วครับพี่น้อง โอ้ เฮ็ดได้เรื่องเลยวันนี้ เงียบกริบเลย เหยื่ออยู่ยังไงอยู่งั้นเลยครับ มีกบเหรอวะ ไป อยู่สระลูกนุ่นอีกสองคันครับ คันที่รอยมันกินหลุดเมื่อคืนเนี่ยคันหนึ่ง ผมเปลี่ยนเหยื่อไว้เมื่อคืน คันที่รีวิวถ่ายชมครับผม อู้ เหยื่ออยู่เท่าไหนอยู่เท่านั้นเลยครับ ไม่มีอะไรมาริมมาแตะเลย สมพ่อแต่ผมดักแงบนะ ผมดักแงบ ไม่เอาเลย แต่ไม่มีกบดอกพี่น้อง แต่ว่าคันนุ่มนู่นนะครับ ตรงแสงไฟผมนู่นน่ะ มีเหยื่อมดอยู่ครับ เมื่อคืนลอยขึ้นมากินอยู่ แต่ว่าตอนเช้าจะยังไงครับ ใส่เหยื่อไว้ทั้งตัวเลย ไปดูนะครับผม ใกล้ๆ อ๋อ เอาแต่เหยื่อเราไปกินเนาะ ทิ้งแต่รอยไว้ให้ดูต่างหน้าพี่น้องเอ้ย รอยแหลกเลยครับ ดูครับ รอยระย่ำเลย นี่ครับ รอยเท้าเขา โอ้ ขอเบ็ดเล็กอุ่นรอยดึง น่าจะรอยติดอยู่เนาะพี่น้องนี่ แต่ว่าหลุดนะครับ รอยติดอยู่ครับนี่ ไส้เดือนมาอยู่บนเชือกนี่ แต่ว่ามันนานเนาะ ทิ้งไว้ตั้งแต่ค่ำ ดูเมื่อคืนก็ 3 ทุ่มครับ แล้วก็มาดูซ้ำอีก ไม่เป็นไรครับผม ให้แต่รู้ว่ามีตัว แล้วได้มีการมาแก้มือนะพี่น้อง นะครับพี่น้อง ไปลุ้นสองคันสุดท้ายนะครับผม หมายใกล้บ้าน ไปกู้มาแต่ทางไกลแล้วนะครับ คันที่ติดเมื่อคืน โอ้ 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 โดนอีกแล้วพี่น้อง คันที่ติดเมื่อคืน แม่ พันอันนี้ เกือบจะหลุดแล้ว เดี๋ยวหอบเจ็บตัวก่อน เดี๋ยว เออ เกือบหลุดพี่น้อง พันอยู่กับไอ้ต้นไม้นี่ครับ เออ นะ คันหักเลยตอนนั้น เอ้า พันปุยๆ ครับ เราแกะก่อน ปลดมือเดียวไม่ได้ครับ อย่างน้อยก็เห็นมาหนึ่งแต้มนะครับวันนี้ เช้านี้ พอได้ขั่วป่นไก่ตัวเมื่อคืนอยู่ครับ อู้ นู่น คันนู่นก็ติดพี่น้อง นู่น คันนู่น ไป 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 เดี๋ยวไปเอากันครับ เอ้า มาติดมือได้หมายใกล้บ้านนี่สองตัวพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง คันสุดท้ายครับผม กำลังปลดคันเมื่อกี้อยู่ ออกมาเห็นกระโดดตุ้ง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 เลย ยังอยู่ไหมครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว มาหมานคันสุดท้าย สองคันสุดท้าย ใกล้บ้านนี่ มาอีกแต้มหนึ่งครับผม เดี๋ยว จับตัวก่อน อยู่เฉย แรงดีซะด้วย แต่ติดดีอยู่แล้วครับผม ติดลึกอยู่ ติดปากบนเลยครับ ใส่ 3-4 นิ้วเลยพี่น้อง 3 นิ้วครึ่ง 4 นิ้ว กบต้นปีครับผม นี่แต้มหนึ่งอยู่ในถุงนี่ แต้มนี้ลำเบ็ดหักเลย พันต้นไม้ดึงหักเลย ปลดไม่ได้หรอกพี่น้อง พันแน่นโพดครับ ทิ้งอย่างเดียวเลยคันนี้ อ้าว เช้านี้เก็บมาสองแต้มครับผม ก็เมื่อคืนได้ไปหนึ่งแต้ม ได้ไปจากหมายนี่เลยครับนี่ หมายใกล้ๆ บ้านมาสุดท้าย หมายที่เราใส่มาคลิปที่แล้วที่เราได้ตัวใหญ่ไปสองตัวนั่นแหละ วันนี้ก็ยังได้ไปอีกสองแต้มครับ กับหมายนี่ โอ้ สามแต้มกับตัวเมื่อคืนด้วย สรุปผลงานคลิปนี้ก็มีสามแต้มครับพี่น้อง ยังถือว่าไม่แห้วครับผม ดักเบ็ดกบ 10 คัน ได้สามตัวก็ได้ขั่วอีกเวลาหนึ่งอยู่ครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมเช่นเคยครับพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาแล้วครับผม ไม่มีอะไรมากมายครับ ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ เช้าสองแต้ม กลางคืนหนึ่งแต้มครับ สามแต้ม พอได้เล็มครับ